วันนี้อยู่กับคอนเทนต์ทำนายนิสัยคนดังจากวันเดือนปีเกิดถึงคิวของ อันดับแรกเลยเป็นคนที่ทำอะไรชอบทำอะไรเกินตัว ทำอะไรแบบเขาเรียกว่าเหมือนรู้ว่าทำไปอ่ะมันเสียเวลาเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์สินหรือเป็นคนที่ชอบ คือเป็นคนที่ชอบแบบดันทุรังแล้วก็เป็นคนที่ชอบทำอะไรแบบเกินตัวอย่างเช่นถ้าคนคนนี้ขยันก็จะขยันเกินเกินตัวมากๆทำอะไรแบบสุดสุดกำลังเอาอารมณ์ประมาณจ้างร้อยเล่นล้านอะไรอย่างเงี้ยนี่จะเป็นแบบนี้แล้วก็เป็นคนที่มีความมีนิสัยพูดเก่งแต่ก็มีนิสัยลังเลตัดสินใจไม่ค่อยได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเหมือนกันเป็นคนที่มีวาทศิลป์ดีเรื่องของคำพูดคำจาเรื่องของการร้องเพลงก็ได้อะไรเงี้ยจะเป็นแบบนี้แล้วก็เป็นคนที่อารมณ์ดีเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเป็นคนที่ชอบทำอะไรเกินตัวใช่ไหมทำอะไรที่เกินตัวเกินความสามารถตัวเองแล้วก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอ่ะเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริงมองโลกในแง่ดีแล้วก็พอเกิดวันที่สามสิบปีมาเมียเนี่ยปีมาเนี่ย energy เขาจะเยอะคนคนนี้จะ energy เยอะมากชอบเป็นคนที่พอลืมตาตื่นขึ้นมาวันใหม่ปุ๊บแบตเตอรี่ที่ชาร์จไว้เต็มเปี่ยมสามารถทำนู่นทำนี่ทำนั่นได้เยอะค่อนข้างเยอะมากแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าชอบเดินทางเป็นคนคนคนนี้คือเป็นคนที่ชอบ ทำงานไกลๆเดินทางหรือเป็นคนที่ชอบแบบไม่ชอบอะไรที่มันซ้ำซากอะชอบอะไรที่มันแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคือเขาเรียกว่ามีอะไรให้ให้ได้ตื่นเต้นให้ได้ท้าทายตลอดนะแต่ก็อย่าลืมนะเขามีความมองโลกในแง่ดียิ้มแย้มแจ่มใสด้วยก็ก่อนที่จะไปเฉลยว่าดาราท่านนี้หรือบุคคลสำคัญท่านนี้นะเป็นใครก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยและถึงเวลาเฉลยแล้วว่าดาราท่านนี้เป็นใคร
귀신을 속여. 그게 빨라. 아, 너 이게 얼마짜리인 줄 알고! 이걸 여기다 이렇게 바르고 있으면 어떡해. 이거 아이크림인데. 모르겠어. 집까지 게 버텨봤자지.
ยุนอานั่นเองจะบอกว่าพูดตรงเลยก็ไม่ใช่แฟนคลับของวงการบันเทิงเกาหลีสักเท่าไหร่ก็เคยได้ยินชื่อแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงๆก็เป็นใครก็อย่างที่บอกไปคนคนนี้ก็มีความที่ energy ล้นเหลือสามารถทำนู่นทำนี่สามารถ คือเขาสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันหรือในวันเดียวกันด้วยซ้ำอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นที่มาของคนคนนี้สำหรับใครนะครับที่เกิดวันเดียววันเดือนปีเกิดตรงกับดาราท่านนี้นะฮะสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้หรือว่ามีเพื่อนก็ไปแท็กมาดูที่คลิปนี้ได้เช่นกันขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามคิดเห็นยังไงกันบ้างกับคอนเทนต์นี้พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราหรือถ้าเห็นคอนเทนต์นี้มีประโยชน์จะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับก่อนจากกันท่านสามารถชมคอนเทนต์เก่าๆของเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ